สวัสดีค่ะ วันนี้แพนด้าก็มารีวิวเรซินเช่นเคยนะคะ ตัวนี้นะคะ Law จาก League Studio นะคะ อุปกรณ์เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อุปกรณ์อะไม่ได้มีเยอะมาก แล้วดูดิแพนด้าชอบมากเลยอะเห็นปะ ตรงเสื้อเขาอะมันจะเป็นซิปใช่ไหม แล้วแบบแพนด้าว่าแบบรายละเอียดแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ดูมันเหมือนแบบเสื้อจริงๆอะแต่แบบเป็นเสื้อจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยแพนด้าชอบเรซินตรงนี้แหละ และแบบเขาก็จะมีความไล่สี เอฟเฟกต์เห็นปะตรงฐานอะที่แบบเป็นหินอะมันก็เหมือนหินจริงๆอะทุกคน ใครแบบว่า เคยเห็นบ้างหินที่แบบเป็นสีเทาขาวเทาดำอะไรอย่างเงี้ยน่ะ อืมสวยมากๆ เห็นปะ แล้วอุปกรณ์อะไม่ได้มีเยอะ ตัวเนี้ยสวยมากๆนะคะ บอกเลยดี เห็นปะ แล้วแบบประกอบไม่ได้ยากด้วยนะทุกคนเห็นไหม เนี่ย แค่เนี้ย เสร็จแล้ว คือดี เดี๋ยวแพนด้าถ่ายให้ดูแบบ ชัดๆนะคะ เห็นปะ ดูดิ สวยมากๆ แล้วแบบประกอบง่ายด้วย นี่ ดูดิ ดูดิ สวยมากๆทุกคน ต้องมาเอาน้องไปด้วยแล้วแหละ